อาหารสัตว์ คือวัตถุที่มุ่งหมายเพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ โดยการให้กินดื่มเลียหรือเข้าสู่ร่างกายสัตว์โดยวิธีการใดๆ หรือวัตถุที่มุ่งหมายเพื่อใช้หรือใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตอาหารสัตว์ สำหรับผู้รับใบอนุญาตผลิตอาหารสัตว์เพื่อขาย หรือผู้รับใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์เพื่อขาย ผู้ใดที่มีความประสงค์จะผลิตอาหารสัตว์เพื่อขาย หรือนำเข้าเพื่อขายซึ่งอาหารสัตว์ที่เป็นอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะจะต้องขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ และได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนก่อน จึงจะสามารถผลิตหรือนำเข้าเพื่อขายซึ่งอาหารสัตว์ได้ อาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ คืออาหารที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสัตว์หรือส่งผลต่อผู้บริโภคเนื้อสัตว์ ตามพระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดให้อาหารสัตว์ที่ใช้สำหรับเลี้ยง กบ ตะพาบน้ำ กุ้งทะเล กุ้งน้ำจืด ปลาดุก ปลาน้ำจืดกินพืช ปลาน้ำจืดกินเนื้อ และปลาทะเลกินเนื้อเป็นอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ซึ่งการผลิตเพื่อขายหรือการนำเข้าเพื่อขายจะต้องขึ้นทะเบียน อาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ประเภทวัตถุที่ผสมแล้ว ได้แก่ หัวอาหารสัตว์ อาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูป และสารผสมล่วงหน้า สอง ประเภทอาหารเสริมสำหรับสัตว์ได้แก่ อาหารเสริมโปรตีน อาหารเสริมไขมัน อาหารเสริมวิตามิน และอาหารเสริมแร่ธาตุ สำหรับขั้นตอนการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์น้ำ ขั้นตอนแรกคือ ผู้ขอรับบริการยื่นคำขอขึ้นทะเบียนพร้อมเอกสารหลักฐานประกอบต่อเจ้าหน้าที่ ได้ที่กลุ่มวิจัยและควบคุมมาตรฐานอาหารสัตว์น้ำ กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมง ซึ่งผู้ประกอบการหรือผู้รับคำขอสามารถดาวน์โหลดแบบคำขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะได้ที่ หน้าเว็บไซต์กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ ขั้นตอนที่สองเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคำขอเบื้องต้น หากมีข้อแก้ไขเจ้าหน้าที่จะแจ้งไปยังผู้ขอรับบริการเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดต่อไป ขั้นตอนที่ สาม เจ้าหน้าที่พิจารณารายละเอียด และสรุปคำขอขึ้นทะเบียนเพื่อนำเข้าที่ประชุม ขั้นตอนที่ สี่ คณะกรรมการควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์น้ำประชุมพิจารณาคำขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์น้ำ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือน ขั้นตอนที่ ห้า เจ้าหน้าที่ทำการออกใบสำคัญการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ขั้นตอนที่ หก ผู้ประกอบการหรือผู้ขอรับบริการชำระค่าธรรมเนียม ผ่านธนาคารกรุงไทย ขั้นตอนที่ เจ็ด ผู้ประกอบการหรือผู้ขอรับบริการยื่นเอกสารหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียม และรับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ ได้ที่กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมงเตรียมความพร้อมระบบ e-Aquafeed เพื่อรองรับการเชื่อมโยงทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยผู้ประกอบการสามารถยื่นคำขอขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์น้ำ แจ้งการนำเข้าอาหารสัตว์น้ำ ขอหนังสือรับรองการส่งออกอาหารสัตว์น้ำผ่านระบบออนไลน์เตรียมใช้งานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มวิจัยและควบคุมมาตรฐานอาหารสัตว์น้ำ กองวิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำ กรมประมงโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า